สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง เครื่องบิน Mirage 2000 นะครับ ประเทศผู้ผลิตฝรั่งเศส บริษัทดัสโซ ประเภทเครื่องบินรบอเนกประสงค์ ที่นั่งเดี่ยว มีเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ต Snecma M53-5 ให้แรงม้า 8,500 กิโลกรัม และ 9,000 กิโลกรัม ที่ท้ายเครื่อง ความกว้างของปีก 9 เมตร ยาว 15.33 เมตร สูง 5.3 เมตร พื้นที่ปีก 40 ตารางเมตร น้ำหนักพร้อมรบ 9,900 กิโลกรัม อัตราความเร็ว 2.2 มัคถึง 2.3 มัคที่ระยะความสูง 11,000 เมตร อัตราเร่งจาก 0 ถึง 2 มัคใน 4 นาที รัศมีทำการรบ 700 กิโลเมตร อาวุธประจำเครื่อง ปืนใหญ่อากาศเดฟา ขนาด 30 มิลลิเมตร 2 กระบอกที่ลำตัว ข้างช่องรับอากาศ ประเทศผู้ใช้งานนะครับ มีบราซิล อียิปต์ ฝรั่งเศส กรีซ อินเดีย เปรู กาตาร์ ไต้หวัน และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับผม
This is it! Collision! We're going down!
They're not leaving here!